มาจ้า หั่นนะ อันนี้มีแต่เครื่องในล้วนๆเด้อ <laughs> หั่นแล้วเราก็จะเอาไปตั้ง ไฟให้มันสุกนะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่ง
บอกแน่ว่านายว่างถามหา นี่บอก แม่เพียน
เฮ้
บอกแม่ว่านายลุงว่างถามหา
เออพ่อฟื้นกำลังยกของหนักอยู่ โอ้โหร้อนมากเลยพี่น้องเอ้ย
กระเพาะมันเยอะนะ
อืม
แต่ ไส้อ่อนนี่ได้น้อยไปไม่ทันเขา
อืม โอ้โห กินทั้งห้าสิบคนพูดเลยในแบบนั้น
กินหกสิบคนก็ให้กินทุกคนแล้วก็แบ่งเขาด้วยเออ
เยอะป่ะนี่ ที่อยู่แถวนี้แบบนี้อืม ไปกินฮอตช่างพูดเลยเนี่ย
นั่นแหละสร้างเชิงก็ให้กินหมด
อืม เร่งมือเข้าซะนะเที่ยงให้มันได้กิน
ดูแม่เพียร ทำคนเดียว
อืมมาเลยมาเลย
นี่ค่ะ
<laughs> แม่เพียรชอบมากทำอาหารเนี่ย
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะบรรเลงต่อนะคะใกล้แล้ว
คือความจริงแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้แล้ว
เดี๋ยวแม่คำใสก็จะไปลวน
อ้าวนี่
สงสัยสิได้ลวนคนละหม้อละมั้ง
อ้าว ใช่
<laughs> ลวนหม้อนั้นแล้วก็ลวนอันนี้ใช้เวลาน้อยนิดเดียว
อืมตัวนี้นะใช้เวลาเยอะ
เอาเอาแค่เชื้อโรค อันนี้เอาแค่เชื้อโรคไตก็พออันนี้ นิดนิด <laughs> แต่อันนั้น
ถ้าถ้านั้นลายมันจะเปื่อยมันมันเลย
กลัวมันจะเปื่อย ต้องแยกกันลวน ใช้เวลาต่างกัน อันนี้เราหั่นแบบนี้แล้วเราจะต้องไปลวนฆ่าเชื้ออีกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คำใสจะไปรวนตัวนี้ก่อนเด้อ
เออไปเลยไปเลยพี่ไป
อืมเพราะว่าเตาแก๊สเข้าไปแล้ว
เสร็จแล้วก็มาเอาอันตัวนี้ไปลวน
เดี๋ยวทุบตะไคร้ก่อน
ก็มาเอาตัวนี้ไปลวนทีหลังยกหม้อไปด้วยนะเดี๋ยวลืม <laughs> เดี๋ยวจะเดินหลายรอบเกินไป
จ้า จ้าจ้า
<laughs> จะเหนื่อย
ตะไคร้ เอาตะไคร้มาทุบ้
โอ ยคนชอบเครื่องในนี่โอ้ยยิ้มเลยล่ะนี่เยอะมาก
เออต้องทำอะไรต้องไม่ต้องประหยัดเงินเออไม่ต้องประหยัดเงิน
ให้เต็มที่อยู่ที่อืม อืมโอ้มีคนเอาผ้ากั้งขึ้นแล้วป่า น่าสิมาเปิดแต่โดนพระเอกขี่
โอ้ยลมพัดเลย
เห็นพระเอกขี่ม้าขาวมาซอยแล้วเปิดผ้าม่านกั้งเลยเหือแตกเหือแตนอยู่แม่ครัวสองคน
บ่เอาลง
เออจัก
บ่เอามีดปาดให้เป็นหู
<laughs>
ปาดให้เป็นฟองมันก็เลย
บ่ละหาผล ฟายุพระ โอ้ยคักแท้ๆแม่คำใสไปใจตลาดเมื่อนี่ถึงใจขนาดเลย บ่ได้กินกระเพาะหมูมานานแล้ว โอ้ยเฉพาะกระเพาะนี่เครื่องในนี่ เต็มหม้อเลย
ใส่ใบมะกรูดตะไคร้ได้เนาะ
ค่ะ บางคนก็ไม่ใส่ตะไคร้นะ
เหรอ
อืมใส่แต่ใบมะกรูดกับหอม
มันหอมนะ
อืมแล้วแต่จะมัก
หอม
แต่ใส่ก็ดี จะได้แก้ท้องอืด <laughs> อืม
ผักเราเนี่ย
ซอย เดี๋ยวสิซอยให้ตะไคร้กับใบมะกรูด
อืม
เอาเฮ็ดจังไรสิใส่ดิบๆเลยบ่
ฮะ เดี๋ยวตัดออกแล้วก็ทุบ
อืมเอาอันบ่ต้องทุบอันนี้ไว้ถ้าซอยใส่ลาบเอาส่วนนี้เอออันนี้แล้วเอาแต่ส่วนทางนี้ไป
บอก เยอะเท่าไรตะไคร้ค่อยมากำบักใหญ่อย่างเดียว
บ่ละใส่หลายมันกะสิบ่คักมันกะสิเป็นก้อย <laughs> ใส่พอให้มันหอมนี่ล่ะ เพิ่มความหอมแต่ไม่ใส่เยอะ
อืมใส่เยอะรู้นี่โอ้ย <laughs> ทำทำไงเนาะ มีบ่ อืม
ใส่เข้าไป หอมแท้แน่นอน ใส่ตะไคร้สิว่าเป็นก้อย ลาบใส่แต่ผักหอมเปล่าวะ
อืม
อือหือ สะใจเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนตัวเดียวอันเดียวนั่นนี่กึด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 เลย
เดี๋ยวเวลานั้นค่อยตักออก
กัดได้ โอ้ค่อยตักออกวะติ
อันนี้แหละตักออก เออให้มัน
อืม
เพิ่มความหอมความ
หอมเข้าไป สมุนไพร ลาบสมุนไพรแล้วนี่
อืม
เอิ้นบอกว่าไปทางนั้นก็ได้
อืม
เอิ้นไปปลูก
เออ
ดาวเรื่อง
เออ ที่ปลูกใส่แล้วรอบองค์ปู่บ่
อันนี้ นี่แม่นเบิดเลยนี่
อืม
หน้าบ้านเขานี่
บ่ต้นใหญ่แล้ว
ปลูก มันสั่น
เพิ่นคือเอาต้นรุ่นใหญ่มาเถอะเนาะ
ปลูกน้อยกับพ่ท่านแหละดอกมัน ดอกใส่ทุกมือ
โอ้ รุ่นนี้ปลูกแล้วเก็บใช้ด้วยบ่
เออ
อืม
ตัดดอกไปเลย
อืม แล้วก็ให้มันปลูกใหม่
เออ ตัดดอกไปเรื่อยๆเอาปลูกแล้วมันบ่ทัน
อืม ซื้อต้นแถมดอกตัวนี้
เออ ที่บาทต้นหนึ่ง
โยพอเอาอยู่ เดี๋ยวเด็ดแล้วมันก็ขึ้นใหม่
เอาอยู่ด้านมงคำ
ผู้ใดไปซื้อมาทุกคนมาให้เจ้าของรถบ่
นี่นะนี่แหละไปคน
บ่ไปกับลุงพันธุ์บ่
ลุงพันเราไปก่อน
อืมก็เลยตามไป
เปิดแก๊สให้แน่แข็งแท้เปิดบ่ได้
เนี่ยนะ มันแข็งเปิดไม่ได้ รอแป๊บ เดี๋ยวไป
หมุนไส้แล้วก็แล้วตัว หมุนทิศทางมันก็แห้งแน่นแล้ว
อืมต้องใช้หมุนพิทาง โอเคค่ะ จะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้ตับเนาะ
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา ทำอะไรคะแม่เพียร
ลาบเครื่องในหมู <laughs> หมูเยอะมาก
ได้เป็นผู้เฮ็ด มะนาวอันไม่ไม่มีเรื่องเอาไว้ใส่หลังนี่
เสร็จแล้วนะ